สวัสดีครับเอ่อพอดีวันนี้ผมไป สั่งตัดเสื้อช็อปกันไฟมานะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เลยได้ตัวอย่างผ้ามาสองแบบนะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ ทางร้านเขาบอกว่าเป็นผ้า FRC อะไรสักอย่างหนึ่ง เออไม่ใช่ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นผ้า NOMAX นะครับ ผ้า NOMAX นะครับ เขาบอกว่าอันนี้มัน สารกันไฟมันอยู่ในเส้นใยของผ้าเลย อันนี้ถ้าตัดเป็นเสื้อช็อปเสื้อและกางเกงชุดหนึ่งตกประมาณ สี่พัน กว่าสำหรับไซส์ใหญ่อย่างผมนะครับ ส่วนอันนี้ อีกอันนึง อันนี้คือผ้า FRC อันนี้ เป็นเขาบอกว่าเป็นผ้า เอ่อรู้สึกว่าจะเป็น West Point หรือผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าเคลือบสาร นะครับ เคลือบสารด้านนอก สารกันไฟด้านนอกนะครับ เอ่อคุณสมบัติการกันไฟเหมือนกับผ้า NOMAX ตัวนี้ เพียงแต่ว่า อันนี้อายุการใช้งานอาจจะสั้นกว่านะครับ เพราะว่าสารมันแค่เคลือบอยู่ด้านนอก ไม่ได้ฉีดเข้าไปในเส้นใยนะครับ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเสื้อช็อปผ้าธรรมดาที่ซื้อมาจาก โบเบนะครับ เดี๋ยวเขาจะลองทดสอบกันสละชีพ เสื้อเลย ลองเผาไฟดูแล้วเรามาดูกันระยะเวลาการติดไฟ การติดไฟจะแตกต่างในขนาดไหนนะครับ วันนี้ผมมีเทียน นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวจะลองจับเวลาดู เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันด้วยผ้าเสื้อช็อปที่ซื้อมาจากโบเบ้นะครับ จะมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ถึงจะไหม้ไฟ โดยผมจะจับจากนาฬิกาจากข้อมือนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มไหม้แล้วนะครับ ดูลักษณะการไหม้ไฟนะครับ นะครับ ติดไฟด้วยครับ นะครับ ลักษณะเป็นพลาสติก ใช้เวลาไป สามสิบ วินาทีนะครับ จากภาพเมื่อสักครู่จะเห็นนะครับ ว่ามันติดแล้วมันลามไฟนะครับ ไฟขยายตัวเป็นวงกว้างนะครับ แล้วมันละลาย มีลักษณะของพลาสติกนะครับ ทีนี้เราจะมาลอง ผ้า FRC นะครับ เป็น เขาบอกว่าดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ราคา ถ้าตัดเป็นชุดแล้วไซส์ใหญ่ของผมนี่อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ เราจะมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการติดไฟ แล้วก็ลักษณะการลามไฟ จะเป็นเหมือนผ้าโบเบ้หรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยนะครับ เริ่มดำแล้วครับ เริ่มมีคราบดำ แต่ยังไม่เกิดไฟนะครับ เริ่มดำขึ้นเรื่อยๆครับ จนเทียนจะหมดแล้วครับเนี่ย ยังไม่ไหม้เลยครับ ผ้ามันเป็นรอยไหม้นะครับ แต่มันไม่ทะลุครับ เทียนจะหมดเล่มนะครับเนี่ย อังจนเมื่อย ผมขอหยุดเวลาก่อนนะครับ หนึ่งนาทีห้าสิบห้าครับ เทียนหมดเล่มแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่ มันยังไม่ทะลุเลย แต่ว่ามันเป็นคราบดำนะครับ เป็นคราบดำแข็งนะครับ อ๋อ แต่ถ้ากดลงไปนะ กรอบนะครับ กรอบเลย เนี่ย กรอบเป็นเขม่าเลย แต่ว่าไม่ติดไฟ ไม่ลามไฟนะครับ เนี่ย เมื่อกี้ผมลองเอานิ้วกดจากเทียบกับตรงที่ไม่โดนความร้อนนะครับ แต่พอโดนความร้อนแล้วก็กรอบอย่างนี้ แต่ไม่ติดไฟ โอเค ผมคงไม่ทดสอบต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไอ้นี่ใหม่สำหรับผ้าอันนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนเทียนเล่มใหม่แล้วก็ทดสอบผ้า เอ่อ NOMAX เลย เดี๋ยวขอไปหยิบเทียนแป๊บนึงฮะ มา ตอนนี้ได้เทียนเล่มใหม่ละ จะมาเริ่มทดสอบผ้าตัวท็อปกัน เอ่อ ผ้า NOMAX นะครับ เอาลืมบอกไปว่าผ้าเนี้ย ผ้า FRC อ่ะ มันจะหนากว่านะ ถ้าทำเป็นชุดมามันน่าจะร้อน ส่วนไอ้ NOMAX เนี่ย ผ้ามันบาง ดูเหมือนจะไม่ทนความร้อนนะ แต่เดี๋ยวทดสอบกันดูว่ามันจะทนไม่ทน อ่ะ มา เริ่มกันเลยนะครับ เออ มันเป็นรอยด่างสีเหลืองๆนะ พอโดนความร้อนไปสักแป๊บหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ติดไฟ เริ่มดำละ ควันขึ้น พอหลังจากเริ่มเป็นคราบดำแล้วมันก็ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ไม่ว่าไฟ ไม่ลามไฟ ถามว่า ถ้าใส่แล้วโดนความร้อนแช่ไว้อย่างเงี้ยมันร้อนจะถึงผิวหนังเราไหม มันร้อนนะครับ แต่ว่าผ้าไม่ติดไฟ ถ้าเป็นแบบไอเสื้อโบเบ้เนี่ยมันติดแล้วมันละลาย ติดกับผิวหนังเราเลยทำให้แบบอันตรายนะครับ ถือจนเมื่อยแล้วมันยังไม่ทะลุเลย เมื่อยแล้วอะเมื่อไหร่มันจะไหม้วะ เวลาตอนนี้ สองนาทีไปแล้วครับ สองนาทีสี่สิบแปด ห้าสิบละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสามนาทีถ้ามันไม่ไหม้ผมก็ ขอยุติการทดสอบเลยนะครับเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาหลังการ เอามา ทดสอบกับไฟดู เอาละครับ นะครับ หลังจากลนไฟผ่านไป สาม นาทีกับ สิบ วินะครับ เรามาดูกัน ผ้าก็เป็นรอยดำเหมือนกับผ้า FRC เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็พอกดไป เออตัวผ้าไม่ค่อยร้อนนะ จับได้เลยเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผ้าก็กรอบนะ ถ้าเราไปบี้มันมันก็จะกรอบเป็นเขม่าถ่านเลยนะครับ ทีนี้ข้อจำกัดเรื่องการทดสอบนี้ก็คือว่าอุณหภูมิไฟเนี่ยผมไม่สามารถรู้ได้ว่าอุณหภูมิมันเท่าไหร่นะครับ ดูดิ ลนจนเทียนเกือบหมดแท่งอะ่ะ ผมว่าผ้าตัวนี้ที่ทดสอบเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเทียนมันไม่หมดแท่งซะก่อนอะ่ะ ผมว่ามันก็อยู่ได้อีกยาวนะครับ แล้วก็คุณสมบัติใกล้เคียงกัน แต่ก็อาจจะตามที่คนขายบอกว่าอันนี้อายุการใช้งานมันน่าจะสั้น อาจจะสักปีกว่าๆสองปีนะครับ ผมว่าถ้าเฉลี่ยเป็นวันก็คุ้มละ โอเคนะครับ ก็จากการที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ นี่อันนี้ผ้าจากโบเบเรียบร้อยโบภายในระยะเวลาแค่ สามสิบ กว่าวินะครับเราเป็นพลาสติกละลายติดผิวหนังด้วยนะครับ ถ้าใส่อยู่ ส่วน สอง อันนี้ ไม่ทะลุไม่เป็นรูนะครับ เว้นแต่เราจะไปกดตรงรอยไหม้มันนะครับ โอเคครับ ขอจบการทดสอบผ้าทั้งสามชนิดแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ